สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classicgoldfutures ในช่วงบ่าย วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็แกว่งตัว sideway เปิดตลาดที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะคะ แกว่งตัวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ยังคงแข็งค่าอยู่นะคะ ก็อยู่ที่ระดับ แปดสิบจุดห้าสี่ เงินบาทแข็งค่ามาอยู่ที่บริเวณ สามสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ราคาน้ำมันดิบลดลงมาที่ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ คาดว่าทองคำแกว่งไซด์เวย์ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็กำลังแกว่งตัวขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ ไปต่อที่แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ ส่วนแนวรับมีที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม นะคะ เราก็ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ